Out of that way. My day really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave.
สวัสดีครับสวัสดีคนครับผม FongCH วันนี้ผมมาเล่น
ไก่
All Star Defense นะอัปเดตใหม่นะมีรอย Troy Honda นะตัวใหม่6ดาว
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
ฮอนด้า
ใช่
ฮอนด้า
นะ ก็แนวฮอนด้าเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ
ฮอนด้า
ฮอนด้า
เนี่ยวินาทีการตัวมี5 วิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ระยะ 35 damage เริ่มต้น3 1330
เรียกเป็นรถเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมฟองซีเฮดนะครับ
เดี๋ยวนะไปเริ่มมา ฝึกฝน
เหี้ยล้อเลียนยิบหาย
เรียกเป็นรถเลยสัส
เหนื่อย
ถอนหายใจด้วย คุณจะคิดแล้ว
เปิดคลิปก็เหนื่อยเลยฮะ
เจอดิสนี่อีกแน่หนักกว่าเดิมอีก
ไม่น่าเมาส์ดีๆเลยโอ้โห
ดูดิเดี๋ยวพูดทำคำพูดคำจา
ไก่
น่า
น้อยใจ ปั้นน้อยใจ
ไม่จริงครับลุง
<laughs> ลุง
ลุงแม่ไงสัตว์
ไก่
โอ้ยใจเย็น
นี่อ่ะนี่อ่ะก็ดู
สติ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
ไอคลิปอยู่
ก็มึงอ่ะมันเป็นเพราะมึงอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ผิดเพราะเขาไอ้เหี้ย
นี่เลือดแสนหนึ่งนะฮะเป็นตัวตีแอร์เอ้ย
เออ
เป็นอีทรงกลมนะ มาไม่ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวกัน
ตัวกลมคืออะไรครับ
กลม ก็คือไก่ปั่น
หน้ามึงอ่ะ
อยากเป็นลูกบอลเมื่อไหร่ฮะ
เอ้ยเปิดมันภาพกะเอ้ย ถ้าแรกติดไฟไหม้พอไหม้นะฮะ
เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย
โอ้ ข้าไปอัพพัน ใช้เงิน750อัพ 1,330ไม่เอาปะ
ปั้นตุ๊ดเทสดี
ไม่เอา
ใช้เงิน 2,000 damage เพิ่ม 2,700ใช้เงิน
เดี๋ยว บารมีจานครับ
4,000 damage เพิ่ม 3,570 ใช้เงิน 5,000 damage เพิ่ม 5,000
เฮ้ยเปลี่ยนท่าว่ะ
damage ใช้เงิน 20,000
เปลี่ยนพัน
จะเพิ่มระยะ10ลบวิการโจมตี1เพิ่มความเสียหาย 8,000
เฮ้ยเร็วนะเฮ้ยตีเร็วนะ
เป็น5 ด้วย ลืม
เฮ้ยตีเร็วเฮ้ย
เป็น5เป็น5ไม่รู้ ใช้เงิน 30,000 เพิ่ม damage เพิ่ม 9,000 ใช้เงิน
มึงอ่านชื่อท่าล่ะ
30,000 ใช้เอ้ยนี่พันใช้เงิน 30,000 damage เพิ่ม 12,000 ใช้เงิน 100,000 เป็น5เป็นท่าไฟไอ้อย่างเพิ่ม
อ่ะ
ระยะเพิ่ม20ลดวิการโจมตี1แล้วเหมือนเพิ่ม18,000
จะตีโคตรเร็วไอ้สัตว์
ตามละ มีขั้นวะ
ไอ้เรืออัพตัวเงิน โอ้
มีขั้นวะ
เรืออัพตัวเงิน
หนึ่งตัว
ไม่ทันหรอกวะ
หัน
เอาไปขั้นนะเอาไปขั้นทุกคน
ทันก็ไม่ได้อะกูขอให้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช้เงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ น่าเยอะนะ
ไอ้
เป็นห้าหูระเบิดตุ้ม
กู
โอ้โห
ตุ้ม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 
คัน
ตีเร็วจัดเลย
damage 60,000 buff เป็น buff เหมือน
ใช้เงินเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่
บ๊อบ 20M
แสนเยอะมันน่าประมาณแสนกว่า
เฮ้ยบับไม่โดน ไม่โดนว่ะ ไม่
120,000แสน
ฟองมันไม่ใช่บัฟสามเท่า
ฮะ
บัฟมันไม่โดนบัฟมันไม่โดน บัฟตัวหลังมันไม่โดนวางบัฟใหม่ ขายวางใหม่
ใช้เป็ดกูทำไม่เป็นอ่ะ เอามา
กะดีๆให้มันอยู่ในวงไม่ต้องขอบก็ได้ให้มันอยู่ในวง
ปุ๊บปุ๊บ
เออวางนี้ได้ขายวางใหม่ขายวางใหม่ขายวางใหม่
ใครเหี้ย
ขายร้อยไอเนี่ยมาแล้วเอ้า
ฮะ
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้วะ ไอ้เหี้ยบาร์เพิ่งรีเสร็จด้วย
ตรงไหน
อะไร ฝั่งไหนก็ได้ แล้วแต่เลย <laughs> เฮ้ยอะไร
ที่อะไรเนี่ย เอ้ยระยะโอ้โห เอาไป
บัฟ เนี่ย
180,000
ใช้เงิน200,000โห แต่ถ้าแบบการติดไฟมันจะติด4 ฮิต
อ่ะฮะ ไม่มีอะไรมากละคลิปนี้มีแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.